เอาละครับคุณผู้ชมครับวันนี้เราสู่ช่องเมดิแกนนะครับผมก็กลับมาอยู่กันในเกม House Flipper กันใน อี พี ที่สองนะครับผมมาเริ่มกันที่บ้านแรกเลยผมรับ quest มาก็ลืมดูว่าคือ quest อะไรนะครับมาหลังนี้นะฮะเขาให้เราทุบกำแพงนะครับห้องเห็นไหมทุกคนใน map ขวามือจะมีสีแดงๆนะครับให้เราทุบห้องเนี่ยทะลุหมดเลยนะครับห้องนี้กับห้องครัวนะแต่ว่าไออุปกรณ์เราเนี่ยมีอะไรบ้างอุ๊ยมี perk มาใหม่ครับผม perk เนี่ยคือเราเอานี่ไหมแบบว่าค่าจ้างเพิ่มขึ้น ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับน่าสนใจที่สุดเลยแล้วก็เดี๋ยวมาดูกันก่อนว่าอุปกรณ์ในมือผมตอนนี้เนี่ยมันมีที่ทุบไหมเออนี่ไง Build Interior นี่ไง ที่ทุบกำแพงครับมาได้เรื่องละได้เรื่องทุบแล้วนี่อ๋อมี mark ให้โอเค ทุบเข้าไปเลยโอเคครับแจ่มอย่างนี้แจ่มเออทุกคนตอนนี้ผมผมปรับความยากของเกมนะครับทำให้ยากขึ้นมานิดนึงนะครับแบบว่าให้มันสมจริงมากขึ้นนะแบบว่าเราซื้อส่วนประกอบมาใช่ไหมเหมือนซื้อแบบเครื่องทำน้ำอุ่นซื้อซิงค์ล้างหน้าอะไรอย่างเงี้ยเวลาการประกอบเนี่ยเขาจะละเอียดมากๆกันนะครับทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวไว้ติดตามดูได้เลยวันนี้น่าจะมี quest นะฮะโอเคอ่าประตูเออเดี๋ยวนะอันนี้คือทุบอ๋อโอเคเราไม่จำเป็นต้องทุบหมดนะครับทุบให้มันแค่แบบไม่มีสีแดงนะโอเคอือ เอ้ย เรียบร้อยทะลุหมดแล้วโอ้เหลือฝั่งนี้ออกเข้าไปเขาบอกว่าเขาจะทำห้องนั่งเล่นให้มันใหญ่ขึ้นนะครับโอเค โย โอมาต่อมาเราต้องทำการเคลียร์ข้าวเคลียร์ของนะครับพวกกรอบประตงประตูเนี่ยต้องทุบทิ้งหมดเลยนะครับ Living Room ตอนนี้เสร็จแล้วแล้วมีห้องไหนบ้างอ่ะห้องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับแล้วห้องนี้ล่ะห้องนี้ให้ทำสีห้องให้เป็นแบบ Sleepy Blue นะครับมาเลยเริ่มงานสีกันก่อนเลยแล้วกันนะครับขออนุญาตซื้อก่อนนะมันคือนี่ใช่ไหมแล้วก็เลือกเป็นเดี๋ยวนะผมพิมพ์เลยก่อน Sleepy Blue Sleepy Blue Wall โอเคเราซื้อไซส์อะไรวะผมก็ลืมวัดขนาดพื้นที่เลยว่ะงั้นลองเอามาเป็นไซส์ L แล้วกันถ้ามันเหลือเราขายคืนได้ครับไม่เป็นไรโอเคมาเลยแล้วก็แปรงจุ่มแปรงจุ่มสีอันนี้ painting อ่าดูดเข้าไปตอนนี้ผมก็อยากได้ตัวที่ที่แบบว่าทากำแพงมากขึ้นนะเห็นปะตอนนี้ตอนนี้เราทาได้ทีละประมาณสองช่องนะครับ แล้วก็คือสีหมดเร็วมาก <laughs> มีแบบมีลูกกิ้งที่แบบสีมันอยู่ได้นานกว่านี้ไหมเนี่ยทาภายสองทีแม่งปื้ดหมดแล้วอุ้ย New Skill Unlock ว่ะเอาเรื่องทาสีเร็วขึ้นไหมเอ่อ Fast Paint to Wall สามารถนี่ไงสามอัน paint ทีเดียวได้ทีละสามกำแพงครับน่าสนใจที่สุดเลยโอเคมาเอ่อ Sleepy Wall หรอผมว่าสีเดิมมันสวย <laughs> ผมว่าสีเดิมเขาก็สวยอยู่แล้วนะเออแล้วมันเขาเปลี่ยนสีวะไม่เป็นไรครับลูกค้าจ้างเรามาแล้วเราต้องทำงานกันต่อโอเคขออนุญาตเปิดหน้าต่างให้แบบกลิ่นสีมันออกไปหน่อยนะครับคุณลูกค้าเดี๋ยวจะนอนดมกลิ่นสีกันทั้งคืนเลยจะมึนหัวซะก่อนทากันไปก่อนครับทุกคน ถังเดียวไม่พอจริงทุกคนต้องเอาถังไซส์ S มาอีกรอบนะครับห้องขนาดนี้น่าต้องใช้ประมาณสักสองเออถังใหญ่หนึ่งถังแล้วก็ถังเล็กหนึ่งถังนะครับโอเค เดี๋ยวอันไหนมันเกินเนี่ยเราสามารถขายคืนได้นะครับ อย่างนี้ แล้วก็ทาสีเสร็จเรียบร้อยนะครับ เราจะขายอันนี้คืน โอเค แล้วก็ไปทำห้องไหนต่อเอ่ย ห้องนี้ ห้องนี้ไม่ต้องทำอะไรนะครับ แล้วก็เจ้าตัวห้องนี้เนี่ยต้องเคลียร์ของนะครับ โอ้ เอ้ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่าทุกอย่างเรียบร้อยแล้วอ่ะ ให้แบบว่าให้ complete ได้เลยเหรอ อุ๊ย แล้วก็อันนี้ก็ขายไปก่อนนะ พวกประตูประตูเนี่ย แล้วพวกนี้ผมทำอะไรกับมันไม่ได้หรอ build wall ไหม build interior อ๋อ นี่คือการสร้างห้องเพิ่มนะครับ แล้วก็พวกทุบเนี่ย เออ มันโอเคแล้วใช่ไหม ผมสามารถส่งงานแบบนี้ได้ใช่ไหม อ่า นี่ไงทุกคนต้องมี build a wall ด้วยว่ะ เฮ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ใช่ละ เผลอ ผมเผลอไปดูประตูห้องน้ำ <laughs> ผมเผลอไปดูห้องน้ำทิ้ง ชิบหายละ ต้อง ต้อง ต้องสร้าง ต้องสร้างเพิ่มก่อน เดี๋ยว อืม ละเละเลยทีนี้ เดี๋ยว เดี๋ยวขอ ขอ ขอ ขอแก้งานแป๊บนึง <laughs> ขอแก้งานแป๊บนึง ทุบเพิ่มไปหน่อยเข้ากำแพงห้องน้ำเขาเลยครับ ยีต้องเสียตังค์มาก่ออิฐบล็อกให้เขาอีกเนี่ย โอ้โห แล้วคือก่อช้ามาก ก่อกำแพงแบบช้าสุดๆ โอเค เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ เดี๋ยว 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 เดี๋ยวผมเอากำแพงมาคืนนะครับ เดี๋ยว เอ่อ แล้วตรงนี้ต้องไม่ได้ ตรงนี้ไม่ได้นะครับ ต้องทุบอันนี้ออกอีกหนึ่งอันนะครับ แล้วก็สร้างกำแพงคืนเขาก่อน เอ่อ สร้างลงมายังไงอะ ผมสร้างไม่ได้แล้วว่ะ เอาแค่นี้แล้วกัน อ่ะ ส่งงานเลย <laughs> เอาส่งงานเลย โอเค ไปบ้านใหม่ที่สดใสดีกว่า โอ้โห แล้วบ้านผมยังไม่ได้ทำเลยเนี่ย ดูสภาพดิ ของยังไม่ได้เก็บยังไม่ได้เคลียร์เลย งั้นเดี๋ยวผมเอาแบบว่าเอาตัวขายของมาเคลียร์บ้านให้หน่อยแล้วกันนะ ไอ้เตียงนอนนี่จำเป็นอยู่นะครับ เอาอันนี้เลยอะไรขายได้ขายทิ้งให้หมดโปสตงโปสเตอร์แม่งโคตรจะเกะกะ เออเออกูขายทิ้งหมดทุกอย่าง <laughs> อุปกรณ์อุปกรณ์ โอ้ยชิบหายขายโต๊ะทิ้งแล้ว เอาไม่เป็นไรครับ ทำงานพื้นไปแล้วกันนะครับ เป็นคนติดพื้น โอเค ขายเลื่อยไฟฟ้าก็มาเหรอวะ ขายพรมขายประตูห้องน้ำ โอ้โห สภาพเหอะ เออ อืม นี่ อัน เหลือ เหลือไปขี้แล้ว <laughs> เหลือไปขี้สักหน่อยแล้วกันนะ เออ อ่า เนี่ย ไอ้โต๊ะทำกับคนทำกับข้าวซื้อกินเอาก่อนตอนเนี้ย โอเค ขายพรมขายให้หมด อยากจะขายบ้านทิ้งกันได้ไหม คือขาย ขายบ้านทิ้งได้ไหมนี่แหละสัญญาณเตือนขโมยไม่ได้ เอ่อ เก้าอี้ เอ่อ เก้าอี้มัน เก้าอี้จำเป็นไหมวะ เออ อาจจะจำเป็นนะ เดี๋ยวขอย้ายนี่ก่อน ขอย้ายตรงนี้ <laughs> ผมขอย้ายตรงนี้ว่าบนเตียงก่อนแล้วกัน โอเค มา มานั่งทำหัวเตียงเนี่ย เออ นี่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  ได้แน่นอน ได้แน่นอน อ่า ทำงานเสร็จแล้วก็นอนเลย ตู้เอกสาร เอาไว้ตรงนี้แหละ ใกล้ๆตัวหน่อย โอเค เจิบเจิบเจิบ เออ ให้มันเป็นโซนหน่อยนะครับ ตรงนี้ก็ ก็ว่าไปงั้น หรือว่าเราจะทุบกำแพงบ้านดีวะ ช่างมันเถอะนะครับ อันนี้เป็นฮีเตอร์นะครับ เราต้องซื้อมาใส่นะ มีแค่ท่อออกเดียวแต่ไม่มีฮีเตอร์ มา รับงานต่อไปกันเลยดีกว่านะครับทุกคน มีงานอะไรทำบ้างวันนี้ ป้องแปง คุณนิกโฟบอกว่าเขาต้องการให้เคลียร์บ้านนะครับ เดี๋ยวอย่าไปอ่าน quest โอ้โห สภาพ กูเครียดเลย กูเครียดเลยเผาบ้านไหมอืม คือถ้ามันจะเละขนาดนี้เนี่ย เผาบ้านดีกว่าครับ ผมว่าเผาบ้านเป็นการฆ่าเชื้อโรคด้วย โอ้โห ข้างนอกก็ดูดีนะ แต่หญ้าสูงไปหน่อยนึง ก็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 มาต้อนรับนะ <laughs> ต้อนรับแต่หน้าบ้านเลยเหรอ ขออนุญาตเก็บก่อนแล้วกันนะครับ เก็บขยะไปก่อนเลย อ่า มีคราบดินด้วยเหรอเนี่ยใครมันเอาดินไปขึ้นได้บนหลังคามันเป็นสไปเดอร์แมนหรือเปล่าโอเค มา ผมจะเริ่มจากห้องไหนดีทุกคน ซ้ายขวา ซ้าย โอ้โห ดูจาก map แล้ว อืม โอ้ยกูโคตรเหนื่อยใจเลย เออ คือแบบบ้านหรือ มึงหาขยะอะไรกันมาเต็มบ้านได้ขนาดนี้วะเนี่ย ถามจริง โอเค เก็บเก็บ โอ้โห เก็บทีละขวด เอาเข้าไปนะครับ อันนี้น่าจะผ่านแบบปาร์ตี้อันหนักหน่วงมาเลยครับเนี่ย อะไรเนี่ย ปาร์ตี้อะไรของมึงเนี่ย มึงปาร์ตี้อะไร อุ้ย อ่า skill อัปเดตใหม่นะครับ เราจะเก็บได้ดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้ม็อบจะถูได้ดีขึ้น เอาเป็นไม้ม็อบถูได้ดีขึ้นไหม น่าสนใจนะครับ ไอ้ map เนี่ยเดี๋ยวเราดูเอาก็ได้นะครับ ว่าอยู่ตรงไหนบ้าง นี่เลย ไม้ม็อบถูได้เร็วขึ้นนะครับผม โอเค ตรงนี้มีฮีเตอร์หายไปด้วยนะ เขาให้เอาอะไรบ้างเนี่ย mouse device ให้เอา radiator มาด้วยนะครับ โอเค แล้วก็ให้ paint ห้องนี้เป็นสีขาวเหรอ ให้ paint ห้องนี้เป็นสีขาว งั้น งั้นผมไม่ต้อง ไม่ต้องพ่นสีก็ได้ไหม เฮ้ย ถามว่าแบบว่าไม่ต้องทำความสะอาดก็ได้ไหม เอ่อ ขอเคลียร์กระจกก่อนนะครับ ปาด เงียบ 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 อยากได้นี่ใหม่เหมือนกันนะ โอเค เจิบ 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 เรียบร้อย สะอาดวิ้ง สะอาดวิ้ง มา บานที่สอง ไปกันยาวทุกคน ใคร ใครแบบว่ารับ รับชมตอนกินข้าวนี่ บอกเลยว่ากินอร่อยขึ้นนะครับผม <laughs> กับสภาพห้องแบบนี้ โอเค ผมจะค่อยๆไปเรื่อยๆ อันนี้คือโคมไฟที่ต้องทำความสะอาดด้วยหรือเปล่า อ่ะลองดูดิ อ่าไม่ใช่ แสดงว่าเขาปกตินะครับ โอ้โห คราบอะไรวะเนี่ย คราบแม่งเละเทะมากอะ จัด จัดให้หน่อยแล้วกันนะ ตู้ตรงตู้เตียงเนี่ย อ่า โอเคเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้ซื้อของมาแปะ งั้นเดี๋ยวผมขออนุญาตทาสีห้องนี้ก่อนแล้วกันทุกคน เอา เอาแบบว่าทีละห้องแล้วกันนะ คือถ้าแบบว่าทำพร้อมกันหลายห้องก็ไม่ไหวนะ P A I N T เออ ไม่ใช่สิต้องเว้นไว้ W I T H เฮ้ย W I อะไรวะ ไว้อะ W H I T E <laughs> อยู่ดีก็จำไม่ได้ อยู่ดีก็จำไม่ได้ เออ มา อย่างนี้ต้องเป็นไซส์ L นะครับ หนึ่งอัน วางโลด วางโลด แล้วก็ไม้ม็อบปึไม้ม็อบ เอ้ย ไม่ใช่ ไม้ เขาเรียกนะ ที่ทาสีของผม โอเค ปาดเข้าไปนะครับ มา เดี๋ยว skip เหมือนเดิมนะครับทุกคน การทาสีนี่เป็นอะไรที่มันใช้เวลายาวนานมากเลยนะครับ กำแพงสุดท้าย อุ๊ย ห้องนี้สีไซส์ L น่าจะพอนะครับ ถังเดียว โอเค เรียบร้อย ทาสีเสร็จนะครับ ขออนุญาตขายสีก่อนเลย ต่อมา เดี๋ยวนะ Paint with the color white เออ ก็ ก็นี่สีขาวแล้วนี่ครับ แต่ว่าทำไม quest ไม่นับ <laughs> ทำไม quest ไม่นับวะ เดี๋ยวกูอะไรผิดเนี่ย อาจจะสส Snow Snow White แม่งคนแค่ทั้งเจ็ดเลย ไอ้เจ้าเอ้ยแม่งเอาสีขาวล้วน โอ้กูเครียดกูเครียดเลยผมเครียดเลยครับสีขาวอยู่ไหนเออแล้ว paint ฟรีไปทั้งห้องเลยเออแก้งานก่อนได้ปะ <laughs> ผมขอแก้งานแป๊บนึงทุกคนคุณผู้ชมเห็นถึงความแตกต่างระหว่างสี Snow White กับสี white ไหมครับ เอ่ออันนี้คือกระสามกำแพงนะครับที่ผมเอ่อพ่นสีขาวไปนะครับแล้วก็กำแพงนี้คือสี Snow White ที่ผมพ่นผิดไปตอนแรก เอ่อ ก็ไม่เข้าใจว่าจะต้องการอะไร <laughs> ในเมื่อสีแม่งคือสีเดียวกันเลยอ่ะแค่แบบต่างแค่ชื่ออะไรวะเนี่ยจะได้เอาเวลาไปทำอย่างอื่นนะเนี่ยโอเคไม่เป็นไรครับตอนนี้สีทาไปทั้งหมด เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่คือมันดูยากมากทุกคนผมผมไม่รู้เลยว่าตรงไหนมันแบบว่าที่มันทาไปแล้วหรือว่าตรงไหนที่ยังไม่ทาต้องแบบต้องมานั่งไล่เรื่อยๆแบบนี้นะครับแล้วก็ทาซ้ำไปซ้ำมาแต่ว่า ผมจะเลิกละ ผมจะเลิกทาแล้วผมว่าน่าจะเอาประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวที่เหลือเดี๋ยวผมค่อยมาเก็บงานนะครับโอเคต่อมาเราต้องซื้อเจ้าตัว เอ่อเครื่องเขาเรียกอะไรนะฮีเตอร์นะครับฮีเตอร์เนี่ยมันชอบทำหายกันเยอะมากนะครับโอเคมาวางตรงนี้เลย วางตรงหน้าหน้าต่างนะครับมาทุกคนนี่อันนี้จะเป็นการประกอบแบบละเอียดที่สุดเท่าที่เกมนี้ทำได้นะครับผมเลือกเอาแบบว่าแบบยากที่สุดนะให้แบบว่าดูเพลินๆไปเลยแบบว่าดูทุกขั้นตอนนะครับว่าแต่ละอย่างเนี่ยมันประกอบแบบไหนบ้างนะครับอ่ะฮีเตอร์อ่ะฮีเตอร์ประกอบแค่นี้นะครับแล้วก็ skill unlock ใหม่ด้วยนะฮะเอ่ออันแรกคือสามารถประกอบได้เร็วขึ้นอันที่สองคือเกี่ยวกับงานเทปูนนะครับอันที่สามน่าจะเป็นเกี่ยวกับงานปูกระเบื้องปูพื้นนะครับผมตอนนี้ผมเน้นเป็นงานแบบงานประกอบแล้วกันเนาะให้แบบว่ามันประกอบได้เร็วขึ้นนะครับเดี๋ยวผมเก็บงานตรงนี้แป๊บนึงทุกคนเดี๋ยวไปห้องอื่นกันต่อเลยไปห้องอื่นกันต่อนะครับห้องนี้เสร็จเรียบร้อยมาห้องทางขวาเออน่าจะเป็นห้องนอนคู่นะครับเตียงคู่ โอ้สภาพเละเละแบบสุดๆเลยแล้วก็ต้องเอาไอ้นี่ด้วยนะครับทุกคนเอาฮีเตอร์มาด้วยนะแสดงว่า เอ่อทำไมฮีเตอร์มันถูกขโมยจังวะ แถวนี้มีแบบมีโจรขโมยฮีเตอร์ด้วยเหรอขออนุญาตเก็บเอ่อขวดนะครับน่าจะไปขายหลายตังค์อยู่เนี่ยเก้าองเก้าอี้อะยกขึ้นมาวางให้มันดีๆหน่อยโอเคครับสอดเข้าไปตรงนี้นะแล้วก็ขยะเนี่ยเก็บทิ้งเลยนะครับอ่ะขยะเรียบร้อยแล้วต่อมาเราจะทำการถูพื้นนะครับนี่เป็นไงไม้ม็อบแบบ skill up ขั้นขั้นเกือบสุดแล้วมั้งเนี่ยคือแบบเร็วมากโอเคทุกคนแบบว่าน่าทำความสะอาดได้เร็วมากนะครับไม่เสียเวลาเกินไปเนี่ยแล้วก็กระจกกระจกกระจกปาดปืดนี่นี่เร็วเร็วผมมี skill skill การปาดเมาส์ที่แบบสุดยอดมากนะครับแล้วก็ต้องซื้อเจ้าตัว radiator อีกแล้วนี่จะไปคุยกับแบบเจ้าของร้านทำมานะแบบขอส่วนลดพิเศษได้ปะ <laughs> ส่วนลดแบบซื้อทุกหลังเลยนะครับมาประกอบนะครับอันนี้คือเราต้องประกอบวาล์วนะฮะวาล์วเข้าวาล์วออกนะครับขันล็อกเข้าไปซ้ายขวา อ่า อันบนลงมาขันล็อกซ้ายขวานะครับ แล้วก็เปิดวาล์วโลดเรียบร้อยจ้า ห้องนี้ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับ คือถ้ามันเป็นห้องที่มันทาสีอะมันจะนานแบบนานมากๆเนี่ยโอ้โห นี่คือโถงทางเดินใหญ่นะครับ แล้วเหมือนว่าอะไรอะคอกรถเชี่ยแมลงสาบ ผมไม่ชอบ <laughs> ผมไม่ชอบแมลงสาบเลยทุกคนชิบหายละแม่งหนีไม่พ้นจริงว่ะ มาทางเดินเคลียร์ดินไปเลย ผมจะเริ่มไปทีละห้องแล้วกันนะครับ โอเคประมาณนี้ อ่า ดิน หกสิบหกเปอร์เซ็นต์ บนหลังคานั่นไงกูว่าแล้ว <laughs> บนหลังคานั่นไงผมว่าแล้วว่ามันต้องมีคราบบนบนบนหลังคานี่แหละ อ่า มีอีกไหมจ๊ะ มีอีกไหมมีอีกไหมอันนี้คราบอะไร ไม่มีเลยนะเนี่ย อืม มันอาจจะต้องมีนะ แต่ผมมันจะมองไม่เห็นว่ะ โอเคเรียบร้อยนะครับ มันค่อนข้างจะหายากแล้ว ก็คือกดค้างมันแล้วก็เดินลากเลยเนี่ย อ่า เปิดไฟสักนิดนึง มาทำความสะอาดห้องน้ำกันต่อเลยละกันนะครับผม ข้างบน ข้างล่าง ขัดอ่าง อ่า ให้เรียบร้อยนะครับ ตอนนี้ดิน เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ บางทีต้องถูแบบค่อยๆถูเนี่ย ช้าๆไปเรื่อยๆ อ่า แล้ว แล้วคราบดินโอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ อันนี้คือเราต้องซื้อซิงค์นะครับ แล้วก็ที่ตากผ้าขนหนูแบบฮีเตอร์ด้วยนะทุกคน เออว่ะ เอาเรื่อง แสดงว่ามันหนาวจริงๆนะครับ มาซื้อซิงค์ ซื้อซึ้งเลย ขออนุญาตซื้อซึ้งก่อนเลยนะครับ มาที่หมวดหมู่ bathroom แล้วก็ซิงค์นะฮะ S I N K อ่างล้างมืออ่างล้างหน้านะครับ เอาเป็นแบบธรรมดาที่สุดเท่าที่จะหาได้เลย ก็คือแบบไหนวะ นี่ อันนี้อันนี้ โอเค Mountable Sink นะครับ เลือกเป็นสีขาวแล้วกันนะฮะ มา เราต้องวางก่อนเลย เอาวางตรงไหน ตรงไหนดีเอ่ย อ่าฮะ อันนี้ อันนี้คือเรายังไม่มีท่อครับ เราต้องซื้อท่อ อ่า ท่ออยู่นี่นี่หว่า โอเค ต้องเปิดรูท่อน้ำก่อนนะครับ เอาสกรูออกเนาะ แล้วก็เอาเปิดท่อน้ำทิ้ง แสดงว่าซิงเนี้ยเนี่ยเขามีสองระบบนะครับ มีน้ำร้อนน้ำเย็นนะ เพราะว่ามีท่อเข้าสองท่อนะ มา ได้เวลาประกอบนะครับ เจาะยึดกับผนังให้เรียบร้อย แล้วก็ดันซิงค์เข้าไป ขันน็อตยึดนะครับ ซิงค์กับผนัง โอเค หมุน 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 หมุนเข้าไปโดด หมุน หมุนเข้าไปโดด โอเคนะครับ แล้วก็ น้ำร้อนน้ำเย็นนะครับ ข้างล่างใส่สายโลด แล้วก็ล็อกเลย คืองานประกอบเกมนี้ค่อนข้างที่จะสมจริงในระดับหนึ่งเลยนะครับ ก็จริงๆมันก็คือแบบใกล้เคียงของจริงมากๆนะ แบบการประกอบแบบนี้ อ่ะ อันนี้คือท่อน้ำทิ้งนะครับ ซ้าย อ่า บนล่างนะ ต่อท่อ อ่า เรียบร้อย โอเค น้ำมาแล้ว ล็อกเลย ขึ้น จึ๊บ เรียบร้อยจ้า โอ้โห เลอะพื้นอีกแล้ว ขออนุญาตเคลียร์ก่อนนะครับ ต่อมาคือ towel radiator นะครับ เป็นเครื่องตากผ้าแบบนี้ Multiple Towel Radiator มันเป็นเครื่องตากแบบเครื่องตากผ้าขนหนูอะไรเงี้ยทุกคนแต่ว่าเขามีเขามีความร้อนนะครับวิ่งผ่านด้วย น่าจะทำให้มันแห้งเร็วขึ้นนะเอาตรงนี้แล้วกันนะครับประกอบโรดอ่าอันนี้เป็นการใส่เอ่อยึดนะครับน่าจะยึดกับกำแพงนะเนี้ยไม่ก็เป็นวาล์วนะครับอันนี้อันนี้คือวาล์วเข้าวาล์วออกเด้อเปิดวาล์วโอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืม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 โอเคเปิดวาล์วโลด ห้องนี้เสร็จแล้วแล้วก็เมื่อกี้มีน้ำเพิ่มมานิดนึงอ่ะเรียบร้อยนะครับ bathroom เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วก็เดี๋ยวจะไปห้องเอ่อ ไปห้องนอนนี้ก่อนละกันนะเนี่ยคราบอะไรก็ไม่รู้มาไหนๆก็ถือไม้ม็อบแล้วแล้วก็ทำความสะอาดไปก่อนเลยนะกันนะครับ ตุบตุบตุบคราบดงคราบดินเอาออกไปให้เบิร์ดเอาออกไปให้เบิร์ดโอเค จึ๊บจึ๊บอ่ะคราบดินเรียบร้อยแล้วแล้วก็ต่อมาเป็นการทำความสะอาดหน้าต่างนะครับเราจะทำการ clean หน้าต่างกันไปแบบนี้ เรียบร้อยเสร็จเด้อต่อมาเอาขยะไปทิ้งให้หมดแล้วก็เดี๋ยวขยับเตียงกลับคืนที่เดิมด้วยนะครับเพราะว่าสภาพห้องนี้ค่อนข้างที่จะเละ ผ่านสงครามโลกมาค่อนข้างที่จะเยอะอยู่อ้อมีหน้าต่างสองบานที่ต้องจัดการนะครับเริ่มจากซ้ายปาดปืดปาดปืดนี่เร็วมากเร็วมากทุกคนไงเฮ้อไงโคตรจะไวแต่คืออะเมาส์หลุดเลยนะไงเร็วอะเรียบร้อยค้างเลย <laughs> ค้างเลยเออทั้งทำความสะอาดใหม่เลยเรียบร้อยเลยเมาส์หลุดอ่ะต่อมาซื้อ radiator อีกแล้วเหรอเนี่ย mouse device ด้วยนะครับเดี๋ยวนะอ่ะต้องวางไว้ตรงนี้เด้ออ่ะจัดไปจัดไป radiator อยู่นี่นะครับอ่ะ อ่ะใส่ไปก่อนเลยได้กันนะครับจัดเตียงจัดเข้าที่เข้าทางสักนิดนึงก็น่าจะเป็นการเสร็จของห้องนี้แล้วนะครับโอเคหมุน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 ให้นิดนึงละกันนะเออฮะน่าจะปกติดีนะครับไม่มีอะไรห้องนี้เรียบร้อย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับต่อมาเป็น โอ้ยอันนี้น่าจะเป็นโซนปาร์ตี้หนักเลย <laughs> อันนี้จะเป็นโซนปาร์ตี้ที่หนักที่สุดของบ้านเลยนะครับนั่นคือแบบเหมือนจะเป็นห้องนั่งเล่นหลังบ้านเนี่ยโอเค ขออนุญาตถูพื้นดินกันไปก่อนเลยแล้วกันโอ้โหแม่งแมงกระจัว ยี่ขนลุก <laughs> ผมเห็นแล้วผมขนลุกเออผมไม่ชอบเลยอะแมลงสาบเนี่ยยิ่งตอนมังบิงนะ ตอนมังบิงนะนี่คือแบบไม่ต้องคุยกันเลยนะถ้าตอนบินทีนึงเนี่ยเออแล้วมันเป็นอะไรวะทุกคนแมลงสาบแบบ พอไม่เห็นคนมันชอบมันชอบมันชอบบินเข้าหาเป็นอะไรของมันวะ <laughs> แล้วมันเป็นแบบการบินที่แบบว่าควบคุมควบคุมตัวเองไม่ได้อ่ะคือแบบแม่งบินแบบ ซ้ายขวาซ้ายขวาแต่ว่าโดนกูตลอดโอเคคราบดินตรงนี้จะเป็นคราบสุดท้ายแล้วเอ่อโจ๊ะเข้าไปอ่ะเก็บเอ่อคราบดินเรียบร้อยนะครับต่อมาเก็บพวกขยะนะฮะ เอ้ย กล่องอะไรไม่รู้เนี่ยแมงกะจัวมันก็เยอะเหลือเกินบ้านสกปรกจังวะอันนี้คือเปิดร้านขาย <laughs> เปิดร้านขายขวดหรือเปล่าครับเฮ้ยกว่าจะเก็บขยะเสร็จนะครับต่อมาต้องจัดการเจ้าตัวปีเตอร์เนี่ยเอ่ออู้ใช้เครื่องดูดฝุ่นดูดปีเตอร์ได้เลยเหรอว้าย ทำไมมันผมเห็นแล้วผมแม่งขนลุกชิบหายเลย <laughs> ไม่เอาได้ไหมอะบ้านที่มีแมงกะจัวเนี่ยผมขออนุญาตไม่รับได้ปะแล้วก็โอ้โหแล้วคือแบบ โอ้โหมึงก็ทำเหมือนกันเลยขยักขยิงที่ฉุกเยยยาหยีมากๆเลยขออนุญาตดูดนะปีเตอร์นะ ดูดค่อนข้างจะยากเลยทุกคนการแบบการเล็งให้ปีเตอร์มันเข้ามาในเครื่องดูดฝุ่นได้เนี่ยค่อนข้างที่จะยากเลยนะครับ อ่าโอเค skill unlock และสามารถดูดปีเตอร์ได้เร็วกว่าเดิมมะ <laughs> เอ่อ long range นะครับก็คือม็อบเนี่ยจะทำความสะอาดได้ดีขึ้นนะครับไอตัวนี้คือ minimap มันจะเป็นเอาเป็นทำความสะอาดเร็วขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ละกันน่าจะมีประโยชน์นะครับห้องนี้ให้ทำความสะอาดหน้าต่างด้วยหนึ่งบานก็คือบานนี้เนาะแล้วก็ซื้อตัวฮีเตอร์มาใหม่ด้วยนะครับคือเดี๋ยวนี้โจรขโมยเอ่ออะไรนะเครื่องฮีเตอร์นะครับค่อนข้างที่จะเยอะเลย <laughs> ไปบ้านไหนคือแบบฮีเตอร์หายทุกหลังนะครับหรือว่ามันแบบว่าเริ่มแบบ โลกร้อนอะไรอย่างเงี้ยจากประเทศแบบอุ่นๆกลายเป็นประเทศที่แบบหนาวอะไรอย่างเงี้ยบ้านเลยต้องแบบติดฮีเตอร์อะไรเงี้ยมันก็แปลกๆนะมันจะหายทุกหลังมันเป็นไปไม่ได้หรอกนะโอเคมาครับ ปึ๊บเปิดวาล์วเรียบร้อยห้องนี้เสร็จนะครับต่อมาก็เป็นเอ่อ อันนี้ออกแนวเป็นเหมือนห้องห้องนั่งเล่นแบบห้องนั่งเล่นส่วนตัวไหม เก็บขยะเอ้ยเดี๋ยวนะผมขอถูพื้นก่อนละกันนะครับโอเคถูกันไปก่อนเลยมาแล้วก็ skill ที่ผมอัพมาเมื่อกี้คือทำความสะอาดเร็วขึ้นนะครับจาก ยี่สิบห้า เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เดี๋ยวลองดูก่อนว่าในความหมายของความ ความสะอาดของเขาเนี่ยมันหมายถึงอะไรเนี่ยอาจจะแบบเก็บขวดนี้ได้เร็วขึ้นไหม คือขวดมันก็ยังต้องเก็บทีละอันอยู่ดีปะ หรือว่าขายได้วะเออเออขายได้ปะเนี่ยขายได้ปะโอเคไม่ได้ได้แค่รีมูฟนะครับได้แค่เอาออกนะมาเก็บขวดกังไป เออเอิบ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 โอเคจึบจึบ จึบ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 อ่ะฮะจึบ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 เออห้องเมื่อกี้ผมยังไม่ได้เอาของมาตั้งเลยนี่หว่า เออมาเออเคลียร์หน้าต่างนะครับจึบจึบจึบหมุนซ้ายหมุนขวาฮึบฮึบโอเคนิดนึงข้างล่างนะฮะแล้วก็บานซ้ายบานซ้ายโยขึ้นไปซ้ายขวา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  ลงล่างโอเคอันนี้ก็ต้องประกอบ radiator อีกแหละเสร็จเรียบร้อยครับกับห้องครัวแล้วก็ห้องนั่งเล่นส่วนตัวนี่ครับมาต่อมาอ่าเป็นห้องนี้ก่อนเลยกันนะครับห้องน้ำห้องที่สองนะครับโอเค อ๋อคือเก็บขยะนี่เราก็ หยิบได้เลยนะครับโอเคไม้ม็อบ ไม้ม็อบผมอะตอนนี้คือแบบเร็วจัดๆเลยแต่ว่าอยากอัพไม้ม็อบใหม่เหมือนกันนะ ไม้ม็อบใหม่นี่น่าจะเร็วเท่าเดิมนะครับแต่คือระยะในการทำความสะอาดเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับ อ่าเคลียร์เคลียร์กระจกให้เรียบร้อยจึ๊บจึ๊บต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 ึ๊บอ่ะฮะแล้วก็ washer หนึ่งอัน radiator หนึ่งอันนะครับเครื่อง เออแล้วเขาเรียกนะอันนี้หนึ่งอันนะครับเครื่องผมลืมตลอดเลยอะฮีเตอร์นะ radiator คือฮีเตอร์นั่นแหละโอเคหนึ่งตัวนะครับแล้วก็ wash washer นี่มันอาจจะเป็น เครื่องซักผ้าไหม ถ้าจำไม่ผิดมันคือเครื่องซักผ้านะ washer เนี่ย โอเคไหมขอลองหาก่อนนะครับ washer washer W A อะไรนะครับ สะกดยังไงวะ W A S H E R ป่ะ washer ขอลองดูซิฮะ แล้วก็เอาเป็นแบบเอาที่ถูกที่สุดอะเนาะ นี่เลยถูกที่สุดนะครับจะแบบถูกที่สุดเท่านั้นนะครับผม <laughs> โอเค นี่เลย สองร้อย กว่าเหรียญนะครับ เอาไว้ตรงไหนได้บ้างเอ่ย เหมือนว่า เดี๋ยวนะ ที่นี่เขาเขามีปลั๊ก อ๋อ นี่ไง นี่นี่ อันนี้คือน้ำเข้ากับน้ำออกของไอตัวเครื่องซักผ้านะครับ โอเค เปิดปลั๊กเรียบร้อย แล้วก็ซื้อมาใส่โลดเลย เอาไว้ตรงนี้แล้วกันนะครับ อุ๊ย ค่อนข้างที่จะแคบเลยเนี่ยตรงนี้ ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตประกอบก่อนนะครับ เอ่อ อันนี้คืออะไรครับเนี่ย ถอดฝาหลังเครื่องเหรอ คืออะไรอ่ะ แสดงว่าช่องน้ำนี่อยู่ข้างในฝานี้แน่เลย โอเค ถอดน็อตสี่ตัวนะครับ แล้วก็ดึงออกเลยนะฮะ แล้วก็ขัน อะ คืออะไรครับเนี่ย หรือว่าต้องมาประกอบตั้งแต่แรก ทำไมถังมาดูโล่งๆนะข้างใน ถอดออกมาดู โอเค แล้วก็อันนี้ให้ทำอะไรครับเนี่ย อ่า เอาฝามาปิด เอ๊ะ อย่าบอกนะว่ามันคือรูน้ำเข้ากับรูน้ำออกอะที่ผมเอาออกไปเมื่อกี้ จริงปะเนี่ย แล้วก็ เอ่อ ต้องต่ออะไรครับเนี่ย เริ่มงงนะ เออ ประกอบยากจริงว่ะ อาจจะต้อง อ๋อ นี่ไงประกอบท่อน้ำ นี่นี่ท่อน้ำเล็กๆนี่ อ่า เอามาใส่ข้างบน หมุนล็อกให้เรียบร้อยนะครับ อีกฝั่งหนึ่ง ต่อกลับไปที่เป็นก๊อกน้ำเข้านะครับ โอเค หมุนเกลียวเข้าไป แล้วก็ อ่า เป็นน้ำทิ้งนะ อันนี้จะเป็นน้ำทิ้งนะครับ แล้วก็ปิดเรียบร้อย มา เหลือห้องสุดท้ายของบ้านหลังนี้นะครับ ขออนุญาตเก็บขยะไปก่อนพลางๆเลยแล้วกันนะครับทุกคน จุ๊บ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  เดี๋ยวจะทำความสะอาดห้องอันนี้ เขาบอกว่าอยากได้ radiator เหมือนเดิมนะครับ quest quest เดิมๆนะครับ ไม่มีอะไรเป็นพิเศษนะครับ โอเค เก็บโต๊ะให้เขาวางดีๆหน่อย แล้วก็เก้าอี้วางเข้าไปข้างใน อ่ะฮะ เตียงนงเตียงนอนนี่มันอะไรกันวะเนี่ย สภาพย่ำแย่มาก อืม เอาไว้ตรงนี้ แล้วก็เอาไม้ม็อบมาจัดการคราบที่อยู่บนพื้นนะครับ แล้วก็อยู่บนกำแพงทั้งหมดเลย อ่า มีไหมกำแพง โอเค บนเพดานมี แล้วก็ตรงนี้มีด้วยนิดนึงนะ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้ว อาจจะมีตรงไหนแอบซ่อนอยู่หรือเปล่านะครับ โอเค ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ทำความสะอาดหน้าต่างสองบานได้เลยครับ ปาดซ้าย ปาดขวา ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ซ้าย เรียบร้อยไหมเนี่ย อึบ อึบ อ่าฮะ มา เริ่มต้นจากตรงกลางก็ได้ โอเค ทุกคนจะได้แบบไม่เป็นการเสียเวลานะครับ ม้วนเข้ามาตรงกลาง ชึบ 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 เร็วมาก เร็วมาก โอ้ โอ้ หลุด หลุด เอาอีกแล้วไง ปอมันก็รีบเกิน รู้แต่ว่าข้างนอกเริ่มมืดแล้วว่ะทุกคน ผมทำความสะอาดบ้านหลังนี้มาจนเป็นเวลาเกือบจะครึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ น่าจะเสร็จแล้วแหละ ต้องเสร็จแล้วแหละนะ อืม ทำมาสัก ทำมาขนาดนี้ <laughs> ทำมานานขนาดนี้ต้องเสร็จแล้วนะ เออ เอ่อ ฮีเตอร์ ทำไมผมใส่ไม่ได้วะ ใส่ อ๋อเนี่ยใส่ได้นะครับ ปกติ โอเค ใส่วาล์วให้เรียบร้อย เย้ ทั้งหลังตอนนี้กลับมาสะอาดใหม่กลิ้งกลิ้งกลิ้งแล้วนะครับ โอ้ยเดี๋ยวนะ เขาบอกว่า progress เรา เราไม่เสร็จเหรอ ห้องนี้ก็ สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เนี่ย ผมขอน่าเช็คกันนะครับ ห้องนี้ก็เรียบร้อยนะฮะ ห้องนี้เรียบร้อยดี เรียบร้อยหมดเลยนะครับ หรือว่าเป็นระเบียงหน้าบ้านที่มันยังรกอยู่ เอ๊ะ ไม่มีนะครับ มา ส่ง quest ก่อนเลยนะครับ เราทำงานเสร็จไปทั้งหมด เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เหลือห้องนั้นที่มันทาสีได้ไม่หมดนะครับ แล้วก็ได้ตังค์มาทั้งหมด ห้าพันเจ็ดร้อยยี่สิบเจ็ด เหรียญนะฮะ ดูซิว่า อุ้ยผมไม่ได้ดูเลยว่าตังค์เริ่มต้นผมเท่าไหร่นะเนี่ย รับงานจ็อบหนึ่งนี่ ตีไปกำไรมาสัก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ น่าจะอยู่นะครับ อย่าง ห้าพัน นี่อาจจะได้สักประมาณ เอ่อ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของ ห้าพัน ใช่ไหม ก็ได้ประมาณพันหนึ่งอะไรอย่างเงี้ย ได้มันพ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 ันหนึ่งอะไรครับ ไปครับ โอเค มาทุกคนก็คลิปนี้มาเท่านี้ก่อนเลยกันนะครับ ทุกคนบ้านเมื่อกี้กินเวลาไปนานมากนะครับ ขอบคุณทุกคนที่รับชมคลิปนี้จนจบไปนะครับ เดี๋ยวเอาไว้ตามกับซีรีส์ House Flipper กันใน อี พี ต่อไปนะครับ บ๊ายบายครับทุกคน